สวัสดีค่ะคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ข้าพเจ้าเด็กหญิงไซนะมะเมง
เด็กหญิงสรีนา ฮาอิสามะ เด็กหญิงรองลาภ บุญช่วย
เด็กหญิงฮานิฟา ดะเลง กลุ่มของข้าพเจ้าวิทยาศาสตร์น่ารู้ มานำเสนอเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
หลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ นำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งมีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาก แก๊สออกซิเจนน้อย เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนขวาบีบตัวให้เลือดไหลลงสู่หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวาบีบตัวอย่างแรงเพื่อนำเลือดไปยังปอด ปอดเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยแก๊สออกซิเจนจากถุงลมปอดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในกระแสเลือดซึมเข้าสู่ถุงลมปอด เลือดจากปอดซึ่งเป็นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงมากเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องบนซ้ายบีบตัวให้เลือดไหลลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายบีบตัวสูบฉีดเลือด เพื่อนำเลือดไปส่งหลอดเลือดแดง หลอดเลือดแดงนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
กลุ่มของดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ